สวัสดีค่ะ ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วค่ะ จากช่องไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนนะคะมื้อนี้มานำเสนอ ตำหัวโคบี้ค่ะแม่นบ่เขาเอิ้นหัวโคบี้บ่ ยายพรเอิ้นหัวโคบี้ อันเป็นหัวผักกาดแม่พี่น้องก็บ่แม่นหัวดอกมันอยู่เทิงต้นมันบ่ได้อยู่ในดินเนาะ นี่แหละจ้ะใส่แทนมะละกอนะคะ วันนี้เราจะตำใส่กุ้งค่ะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็สิปอกเปลือกซะก่อน เพราะว่าเปลือกมันแข็งพี่น้อง เปลือกมันแข็งแข็ง แต่ข้างในมันกรอบดี มันอร่อย มันเป็น จั่งใดล่ะ อ่า มันเหมือนหมักฟักแฟงบ่ยายพรว่าความรู้สึกมันสิคล้ายๆจั่งซั้นล่ะ คันมันคือหัวผักกาด ไอ้หัวไชเท้าจั่งซี้มันก็บ่คือเนาะ เพราะอันนั้นมันกลิ่น หืนๆแล้วก็เผ็ดน่ะนะ อันนี้มันสิจืดอยู่ แล้วมันก็สิ กรอบๆเหมือนกับ อืม บักโตนบ้านเราล่ะพี่น้อง เอ่อ ฟักแฟงแตงโมนั่นล่ะ บักฟักแฟงนั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ มาปอกเปลือกออกแล้วเราก็สิมาสับ ส่วนมากแม่บ้านในต่างแดนเพิ่นก็สิใช้หัวอันนี้ล่ะเนาะ แทนบักหุ่งกัน ผู้ใดอยู่ใกล้ร้านไทย ร้านเอเชียก็ซื้อบักหุ่งได้ แต่เราอยู่ไกลเราก็ต้อง ยามอยากกินก็ต้องใช้อันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันใช้อันนั้นขูดบ่ออกพี่น้อง ใช้อันแนวขูดก็เลยต้องสับเอา นี่แหละจ้ะ แต่มันเอาไป แกงส้มก็ได้ เอาไปใส่แกงอ่อมก็ได้พี่น้อง อืม หัวนี่มัน มันเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างจ้ะ ต้มจิ้มแจ่วก็แซ่บ อืม ตำกินดิบๆนี่ก็แซ่บพี่น้อง อร่อยนะคะ นี่แหละจ้ะ มะละกอฝรั่ง มะละกอฝรั่งพี่น้อง หัวหนึ่งก็ตกสิบกว่าโคนอยู่นะ ยายพรซื้อหัวนี่ประมาณสิบสองโคนจ้ะ สิบสองโคนกันเป็นเงินบ้านเราก็สี่สิบกว่าบาทอยู่หรอกมั้ง นี่แหละจ้ะ แม่บ้านต่างแดนต้องเอามาดัดแปลง ทุกคนก็ต้องเคยกินแล้วล่ะ ยายพรว่าเคยกินเกือบทุกคนแล้วที่มาอยู่ต่างแดนเนี่ย ใช้แทนมะละกอเนี่ย เนาะ อาหารบ้านเฮาเฮาก็อยากคิด อยากกิน ส่วนมาก คนไทยเพิ่นก็สิดัดแปลงเนาะ ทุกคนเนี่ย คือเอามาดัดแปลงหมด ยายพรมาใหม่ๆยายพรก็บ่ฮู้ดอกว่ามันกินได้ เอ้า ก็เห็นเขาเจ้า เอ้า มาตำแทนบักหุ่ง ยายพรก็เลยลอง เออ มันก็แซ่บอยู่ แต่มันก็บ่ได้แซ่บแบบบักหุ่งอะเนาะ มันสิแซ่บแบบจั่งใดล่ะ มะเขือเทศก็หลายหลายพี่น้องมะเขือเทศอันเก็บไว้แหละมันเน่าก็มาเลือกหน่วยมันเน่าทิ่มเพราะว่าปลูกแล้วมันหลายเนาะปีนี้ปลูกหลายแล้วกินบ่ทันจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิมาตำกันแล้วทีนี้อืมมะนาวมะนาวเพิ่นก็น้ำหลายหลายพี่น้อง ยายพรใส่พริกแปดเม็ดพี่น้องทั้งพริกสดพริกแห้งรวมกัน อ่าใส่เส้นบักหุ่งหน่อยนึงกันมันกระเด็น นี่ล่ะจ้ะ มาตำให้แหลกแล้วเราก็สิเติมปรุงเครื่องตัวบัดนี้ ยายพรมีอั่นไอ้น้ำปลาร้า กับไอ้น้ำตำส้มตำสำเร็จพี่น้องยายพรก็เทลงใส่แต่บ่ได้ถ่ายเมื่อกี้กด กดกล้องเอ่อ ถ่ายรูปแล้วลืมกดแหม <laughs> ประจำทุกคลิปเลย มันจะขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ที่แบบว่าไม่ครบถ้วนนะเนาะพี่น้อง ยังเป็นแบบว่า มือใหม่อยู่พี่น้องจ๋า บางทีกดคลิป อ้าวถ่ายเฮ็ดไปแล้วลืมกดคลิปอ้าวลืมกดมันก็เอามาเบิ่งเอาบ่มีรูป บ่มีวิดีโออ้าวแสดงว่าลืมกดกล้อง นี่แหละจ้ะเราก็ใส่กุ้งลงไปเราก็มาคนแล้วบัดนี้ ตามแล้วหน้าตาก็โอเคอยู่นะพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บอยู่เด้ อืมเนี่ยกินไป อ่าต่างแดนกินอะไรก็อร่อยนะถ้าอยาก ถ้ามันไม่มีอ่ะของที่มันไม่มีอ่ะ เนี่ยจ้ะแนวก็เสร็จแล้วเราก็สิมาเทใส่จานนะบัดนี้ค่ะ กินคนเดียวนี่ล่ะพี่น้อง คันบ่ได้ไปร้านไทยก็บ่มีบักหุ่งกิน นี่ล่ะจ้ะกินอันนี้ไปก่อน อร่อยอร่อยค่ะมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้มาเด้อ มาจ้ามาทานด้วยกัน เนี่ยเรียบร้อย โรงเรียนอีสานเนี่ยจ้ะ สีมันจะจืดๆไปหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีแครอท ถ้ามีแครอทสีมันก็จะแบบว่ามีสีสันเนาะ อันนี้มันไม่มีแครอทใส่ถ้ามีแครอทใส่นิดหน่อยมันก็จะดูแบบสีน่าทานกว่านี้ เนี่ยจ้ะแค่นี้ก็โอเคแล้วแซ่บๆอร่อยจ้า ซีมมึงอร่อยค่ะ มาพี่น้องมากินนำกัน ยายพรขอตัวไปกินก่อนเด้อบาดนี้ บ่กล้ากินโชว์พี่น้องหน้าตาบ่อันกินโชว์บ่เป็นตาแซ่บ <laughs> ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายพรแหน่เด้อจ้ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ หวัดดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย